สวัสดีค่ะวันนี้จะพามาชมจัดตกแต่งสวนหย่อม อีกด้านหนึ่งนะคะ วันนี้จะถ่ายภาพ ก่อน จัดตกแต่งให้ดูนะคะ เดี๋ยวถ้าทำเสร็จแล้วจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งพอดีวันนี้ทำคนเดียว ไม่มีใครถ่ายให้นะ วันนี้จะจัดตกแต่ง ต้นไม้ที่มีอยู่แล้วนะคะ อย่างตรงนี้จะจัดตกแต่งให้มัน เตี้ยลงแล้วก็เสมอกันนะคะ มุมนี้ก็จะ ตกแต่งให้ ใบไม้มัน บางลงค่ะ
เออเอารถเอารถเอาไล่กันด้วยกันเอารถ จะได้มันไม่ได้กินได้ฟ้าเอารถ มันล่นทิ้งกูจะแม็ก พอมันมีฟ้าเอา มันล่นทิ้งหมดแล้ว
วันนี้นะคะพัฒนา สวนหย่อมบริเวณบ้านอีกด้านหนึ่งนะคะ ยังไม่เสร็จเดี๋ยวต่ออีกวันใหม่ ค่ำละได้ประมาณนี้ วันนี้พัฒนาสวนหย่อม ของบ้านอีกด้านหนึ่งนะคะ ทำคนเดียวไม่มีตัวช่วยอีกแล้ววันนี้ สวนหย่อมด้านนี้ก็จะปลูกสมุนไพรนะคะนี่จะเป็น ฟ้าทลายโจร ใบกะเพรานะคะ ผักชะพลู หรือใบอีเลิศบ้านเรานะคะ ยังไม่เสร็จเอาไว้วันใหม่นะคะ วันนี้ ตัดตกแต่งต้นชบาให้สั้นลงนะคะ
มันเถาเครือเถานะขึ้นคุมมันหมด
ด้านนี้ไม่เสร็จข้ามก่อน เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าทำต่อ วันนี้ตัดตกแต่งต้นชบานะคะ เดี๋ยวด้านนี้พอดีมันค่ำก่อนไม่เสร็จ เดี๋ยวไว้ครั้งต่อไปทำต่อ